ถ้าถามแบบว่าจะปฏิรูปไหมเนี่ย มันต้องถามว่า มันมีเหตุอะไรต้องปฏิรูป ประเด็นสำคัญนะครับ ตำรวจ มีทุกประเทศในโลกนี้ การปฏิรูปกับการพัฒนาหรือการปรับปรุงเนี่ยความหมายคนละอย่าง ปฏิรูปหมายถึง พลิกหน้ามือไปหลังมือได้เลยอะไรต่ออะไรนะแต่ว่าการพัฒนาปรับปรุงส่วนที่ไม่ดีให้ดีขึ้น ประเด็นสำคัญคนที่จะเป็นกรรมการหรือเป็นผู้ที่จะเข้ามาปฏิรูปหรือคิดในการจะปฏิรูปตำรวจนั้น ขอให้ศึกษา โครงสร้างหรือว่าการปฏิบัติงาน การ ประกอบกันเป็นตำรวจเนี่ย ให้เข้าใจซะก่อนอำนาจหน้าที่สวัสดิการจำนวนคนปริมาณงาน ลักษณะอะไรต่างๆโครงสร้างซะก่อน ผมขอร้องแค่นี้เอง เช่นเงินเดือนตำรวจ เป็นยังไง สวัสดิการบ้านพักอะไรต่ออะไรที่อยู่อาศัย การให้สวัสดิการกับครอบครัวเขาอยู่กันยังไง นะครับ อันนี้สำคัญมากนะฮะ เหมือนถ้าเป็นทหารก็บอก มันท้องต้องอิ่มก่อนแล้วถึงจะออกรบถึงจะเอาชนะกันได้ อันนี้ประเด็นสำคัญขอให้เข้าใจผมไม่ว่าอะไร ในฐานะที่เคยเป็นตำรวจอดีตตำรวจผมเกษียณมา20 กว่าปีแล้ว แต่ก็มองไปย้อนไปข้างหลังแล้วเนี่ย ก็น่าเข้าเห็นใจตำรวจในทุกระดับชั้น มันมีปัญหามันขาดอะไรไปเยอะมาก นะเอาตำรวจทุกคนที่จะทำหน้าที่สืบสวนปราบปรามต้องมีอาวุธ ถามว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมตำรวจเนี่ย มีอาวุธที่ดีพอทันสมัยให้เขาแต่ละคนไหม ส่วนใหญ่ตำรวจต้องหาซื้ออาวุธตัวเอง ห้องทำงาน ก็ต้องดิ้นรนปรับปรุงกันเอง ไม่เหมือนตำรวจเพื่อนบ้านทั่วไปเวลาได้รับคำสั่งย้ายเนี่ยไปแต่ตัวหิ้วกระเป๋าไป ก็ทำงานได้เลยมีบ้านพักให้มีห้องทำงานให้มีโต๊ะทำงานให้มีอุปกรณ์เช่นพนักงานสอบสวนเข้าเวรจะเอาผู้ต้องหาไปฝากขังจะไปดูที่เกิดเหตุก็มีรถสนองตอบให้ นั้นตำรวจบางคนต้องดิ้นรนนะฮะ เข้าเวรครั้งหนึ่งรับแจ้งมี 3-4 คดี นะฮะถ้ากำลังไม่พอ ประชาชนที่เขามาแจ้งความก็จะต้องรอคอย ลำดับหนึ่ง priority ลำดับขั้นตอน1 2 3ตำรวจรับแจ้งเสร็จไม่ใช่นั่งอยู่ที่ในห้อง ต้องไปดูที่เกิดเหตุแม้กระทั่งคดีจราจรก็ต้องไปดูที่เกิดเหตุ ตำรวจร้อยเวรออกไปจากโรงพักออกไปจากที่ทำงาน ถ้าไม่มีตำรวจ คนที่หนึ่งที่สองสำรองไว้ชาวบ้านก็จะเสียเวลาในการรอคอยอีกคดีหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องดูพวกนี้ให้ดีเพราะฉะนั้นกำลังตำรวจเนี่ยเพียงพอไหม แต่ละสถานที่ นะฮะ ขอให้ดูตรงโครงสร้างพวกนี้เสียก่อนศึกษาลักษณะงานตำรวจไม่เหมือน งานทั่วไป ตำรวจคนหนึ่งเนี่ยต้องทำงานยังไง ตำรวจ100 คน ในโรงพักหนึ่งมี100 คน ก็แบ่งงานเป็นฝ่ายธุรการฝ่ายจราจรฝ่ายอะไรต่ออะไร ฝ่ายมาฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสายตรวจเหลือตำแหน่งหน้าที่แต่ละหน้าที่ไม่กี่คน ไม่กี่คนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องงานต้องปฏิบัติหน้าที่กัน24 ชั่วโมงอย่างสายตรวจสายสืบหรืออะไรต้อง24 ชั่วโมงก็เป็นกะอีกต้องเอา2 หาร 3 หารอีก เพราะมัน ตำรวจโรงพักตำรวจจะไม่มีประตูส่วนใหญ่ประตูเปิดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่กำลังพลก็เป็นเรื่องสำคัญ ความ ไม่สะดวกความที่ไม่ทันใจกับผู้เสียหายเวลาไปแจ้งที่โรงพักนี่ก็เป็นเรื่องที่ถูกตำหนิอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นขอให้คำนึงถึงกำลังพลคำนึงถึงรายได้อะไรต่ออะไรให้รอบคอบศึกษาโครงสร้างเสียก่อนแล้วค่อยคิดปรับปรุงกัน ถามตำรวจเขาบ้างจริงๆอาชีพเขาบ้างว่าเขาเดือดร้อนอะไรเขามีปัญหาอะไรบ้าง แก้ตรงนั้นนะครับ ทุกคนที่เข้ามาเป็นตำรวจผมเชื่อว่าเขามีเจตนาดีน้อยคน ที่จะเข้ามาเพื่อหวังจะกอบโกย นะครับน้อยครับน้อย แต่ว่าภาวะบังคับอะไรต่ออะไร อยู่ไปนานๆบางคนก็ประชดชีวิตบ้างอะไรต่ออะไรบ้าง งั้นขอให้ศึกษางานระบบงานโครงสร้างของตำรวจอะไร ให้ถ่องแท้ซะก่อนแล้วปรับปรุงเลย เงินเดือน ระหว่างตำรวจมาเลเซียตำรวจสิงคโปร์ตำรวจฮ่องกงกับเงินเดือนตำรวจไทยเป็นยังไง บ้านพักมีเขาให้พร้อมไหมเพราะเขาต้องทำงาน alert อยู่24 ชั่วโมงระดมงานมันมามันไม่มีปีไม่ใช่8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น5 โมงเย็นแล้วเลิก โจรมันก็หยุดไม่ใช่มัน24 ชั่วโมง มันต้องมีตำรวจ24 ชั่วโมงสนองปัญหา เพราะฉะนั้นคน100 คนก็ถูก ประปริดออกไปจนเหลือ บางทีสายตรวจเหลือแค่20 คน ในพื้นที่มีต้องตอกซอกซอยไม่รู้กี่หมู่บ้านไม่รู้กี่ตำบลแทบจะไม่พอเลย เพราะฉะนั้นต้องดูตรงจุดนี้ซะก่อน แล้วก็สนองตอบให้สวัสดิการเงินเดือนเขาพอไหมบ้านพักพอไหมตำรวจก็มีครอบครัวมีลูกมีเมียเขาจะต้องลูกต้องไปโรงเรียนอะไรต่ออะไรต้องเข้าใจตรงจุดนี้ซะก่อนแล้วจะ อะไรเขาเรียกปฏิรูปหรืออะไรผมได้หมดแต่ว่าขอให้ศึกษาอันนี้ซะก่อน โครงสร้างอะไรต่ออะไรซะก่อนแล้วลองเปรียบเทียบกับ ประเทศบ้านเพื่อนบ้านที่เขานั่น เขาเจริญระดับเรานะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยผมว่าการปรับปรุงก็จะ กระลงเป้าหมายแก้ปัญหา ต้องแก้ปัญหาผู้ปฏิบัติก่อน ส่วนอำนาจหน้าที่อะไรมันไม่ยากกฎหมายเขียนได้กำหนดได้หน้าที่ยังไงอะไรอะไร อะไรผูกกับจะเอานี่ไปไว้ตรงโน้นหน่อยนะมันไม่สำคัญว่ารองรับความ ปัญหาของประชาชนแค่ไหนอย่างไร อย่างบางคนพูดเรื่องงานสืบสวนกับสอบสวนต้องแยกกันผมว่างานสืบสวนกับสอบสวนเนี่ย มันเป็นเหมือนพี่กับน้อง ฝ่ายสืบเขาได้อะไรมาเขาก็ส่งให้ฝ่ายสอบสอบไปสอบมาสอบไปผู้ต้องหาพูดถึงเรื่องอีกหลายเรื่องเรื่องที่เป็นประโยชน์ทางคดีก็บอกให้ฝ่ายสืบสวนมันเป็นพี่น้อง แล้วแต่ใครจะนั่นใคร มัน ถ้าแยกกันเมื่อไหร่ มันก็ต่างคนอย่าคิดว่าเดี๋ยวก็ประสานเอาสิ นี่พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆกับบ้านทุบดิน จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปด้วยกันคู่กัน ผมไม่อยากพูดว่าสมัยก่อนทุกคนต้องจบมาต้องทำเป็นสายตรวจก็เป็น ออกเวรแล้วไปตรวจตู้ตรวจอะไรต่างๆจุดตรวจต่างๆ สมัยก่อนนะ อะไรก็แล้วแต่ ให้มันทำงาน สนองความเดือดร้อนปัญหาประชาชนได้หมด ขอให้ศึกษา โครงสร้างแล้วก็ชีวิตหรือปัญหาของตำรวจก่อน คณะกรรมการที่จะมาปฏิรูป อย่าไปมาคิดตรงปลายว่าทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นนี่มันปลายเหตุ เอาแค่เงินเดือนก็เทียบกันไม่ได้ละ เอาแค่สวัสดิการบ้านพักของตำรวจซึ่งจะต้องรับผิดชอบงาน24ชั่วโมงก็ไม่ได้ละเวลาระดม หรือตรวจอะไรขึ้นมา มีปัญหาเช่นอย่างนี้มีอะไรต้องเอาตำรวจจากโรงพักจากหน่วยโน้นหน่วยนี้มาช่วยกันสนับสนุน ผู้บัญชาในฐานะผู้บัญชาจะนั่งงอมืองอเท้าโดยไม่แก้ปัญหาไม่ได้มันก็ต้องนั่นโยกกันไปโยกกันมาอยู่อย่างเงี้ย เพราะกำลังมันไม่พอ ตำรวจนี่ประมาณนัก 2-3 แสนคนพอไปทำอะไรพลาดหน่อยนะ ก็ไป ส่วนใหญ่สังคมก็จะมองว่าตำรวจก็เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว เฉพาะกลุ่ม ตำรวจเองก็ มีคำสั่งมีระเบียบว่าผู้บัญชาต้องดูแลสอดส่องไม่ให้ตำรวจชั้นผู้น้อยตาม ประพฤตินอกลู่นอกทางหรือทำผิด มันก็มีฮะ ไปดูสถิตินะฮะผมว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสำนักงานที่ไล่ตำรวจไล่คนออกมากที่สุด เดือนนึงไม่ทราบเท่าไหร่ผมไม่มีสถิติ เราไปดูกันแล้วกัน เราไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่ผมบอกถึงบอกว่าโครงสร้างของ ระบบของตำรวจเราเนี่ยในเรื่องของสวัสดิการก็ดีเรื่องความเป็นอยู่ที่พอเพียงแค่ไหนอย่างไรต้องดิ้นรนแค่ไหนอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคยเลี้ยงคนคนไหนร้ายเราก็ ตัดทิ้งนะฮะแล้วก็พยายามทำทีนี้สื่อเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเป็นข่าวพับเนี่ยก็รู้หมดทั่วประเทศทำไมก็มีคำถามว่าทำไม ข้าราชการหน่วยอื่นนึกไม่เคยมีปัญหา งานตำรวจเป็นงานที่สัมผัสกับประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง คนที่มาโรงพักเนี่ยคือคนที่เดือดร้อน คนที่กำลังมีความสุขอะไรเขาไม่เคยขึ้นโรงพักเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยตำรวจบางคนก็สนองตอบ ความเดือดร้อน นะแต่ตำรวจบางคนก็ อาจจะ อยู่ในภาวะซึ่ง ไม่พร้อมตัวเองไม่พร้อมจะทำงานเช่นกำลังมีอารมณ์อะไรต่ออะไรก็นั่นไปบ้างไม่เข้าใจเนี่ยตำรวจจะต้องพยายามที่จะต้องทำความเข้าใจ ตำรวจที่ทำงานหน้าที่บริการประชาชนต้องเป็นคนซึ่งเข้าใจชีวิตคน คนเขาเดือดร้อนบางทีพูดจาแบบซ้ำเติมเช่นรถหาย พอขึ้นไปแจ้ง โอ้ยากเนี่ยวันนี้ปาก็ไป3 คันแล้วอะไรต่ออะไร อะไรต่ออะไรคือพูดแทนที่จะ ให้กำลังใจหรือพูดนั้นกลับพูดเหมือนหมดอะไรตายอยาก ไม่เข้าใจในจิตวิทยา อันนี้ก็เป็นเรื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับ เด็กๆนะ ผมว่าเป็นนี่เป็นเรื่องเฉพาะตัว เป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่ใช่เรื่องของตำรวจส่วนใหญ่นะครับต้องทำความเข้าใจอันนี้นะครับ เป็นเรื่องเฉพาะตัวเฉพาะนั่นซึ่ง เขาอาจจะมี วิธีการทำงานซึ่งไม่เหมือนกับตำรวจทั่วไป แล้วเขาก็ยังไม่เคยเจอปัญหาหรือไม่เจออุปสรรคหรือไม่เจอนั่นพอมาเจอทีเดียวก็หงายท้องเลย นะความจริงแล้ววิธีที่จะเอาข้อมูล นะจะสอบสวนหรืออะไรผู้ต้องหาก็ดีหรือผู้ต้องสงสัยก็ดีมันมีเยอะแยะหลายวิธี ต้องอดทนอดกลั้นผู้ทำงานต้องอดทนอดกลั้น ใช้เวลาในการสอบสวน มีข้อมูลที่จะ ดักหน้าดักหลังผู้ต้องหา การบีบคั้นหรือการอะไรต่างๆให้รับหรือให้บอกกล่าวเนี่ย มันมีวิธีการเยอะแยะไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเลย แล้วเขาก็คงคิดว่า วิธีนี้คือวิธีที่ ง่ายและเร็วดี ก็ได้ ผมเคยสอบผู้ต้องหาตั้งแต่ 4 โมงเช้าถึงตี 3เขาก็มารับเอาตอนตี 3เพราะอยากจะนอนเต็มทีแล้ว เราก็โดยไม่ต้องทำอะไรนั่งคุยกับเขา อยากกินกาแฟก็ให้กินอยากกินน้ำก็ให้กินแต่ว่าเราก็ต้องทู่ซีทนนั่งคุยกับเขาจนเขา ดักหน้าดักหลังจนเขาบอกผมรับสารภาพดีกว่าแล้วผมอยากจะนอนแล้ว นั้นต้องใช้นี่เป็นกรณีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะสอบสวนเนี่ยมันต้องมีข้อมูล เข้าไปสอบสวนใครไม่ใช่อยู่ๆไปถามให้เขาพูดไม่ได้เราต้องรู้ที่มาที่ไปคดีนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างดักหน้าดักหลังจนเขาเห็นว่า เรารู้อะไรเขาหมดแล้วเพียงแต่ว่าอยากจะพูดเองดีกว่าเปิดโอกาสถ้าพูดแล้วนะจะ ได้โอกาสในทางคดีเช่นรับสาภาพก็ ให้การเป็นประโยชน์ก็จะมีส่วนลดในทางคดีทางการดำเนินคดี เราต้องชี้แจง สำคัญที่สุดคือต้องทำงานกันเป็นทีมฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนต้องเข้าใจในสถานการณ์ของผู้ต้องหานี่เป็นวิธีของ วิธีหนึ่ง ซึ่งเขา อาจจะใจร้อนไปหน่อยก็ได้ จะว่าขาดประสบการณ์แต่ว่าคล้ายๆว่า ทำงาน คือไม่เข้าใจคือทำงานนั่นเกินไปมีประสบการณ์น้อยไปใช้คำว่า ไม่ใช่ขาดมีประสบการณ์น้อยไป
เติบโตไวแต่ประสบการณ์น้อย
เขาคงคิดถึง ความสำเร็จเกินไป เร่งรัดในความสำเร็จของงานมากเกินไป เพื่อจะโชว์ให้ผู้บัญชาเห็นว่าอะไรต่ออะไรสร้างผลงานอะไรต่ออะไรก็ได้ ความจริงมันมีวิธีเยอะแยะเกินไป ที่จะ ให้คนที่ถูกสอบสวนเขาเข้าใจ จำนนด้วยหลักฐาน อย่างคดีใหญ่ๆหลายคดีที่เราไม่นั่นเลย บางทีเราคุยกันไม่กี่คำเขาก็รับ เขารู้ว่าเรารู้จริง เรามีข้อมูลจริงเขาก็ไม่ดื้อที่จะปฏิเสธไปเขาก็รับ เหมือนวันนี้สอบวันนี้เรามีเวลาที่จะสอบสวน เช้ายังไม่รับเดี๋ยวบ่ายเขาไปสอบใหม่ได้ ค่ำๆก็เข้าไปสอบใหม่ได้เพราะในสถานที่สอบ ในโรงพักหรือในกอง สอบสวนสืบสวนนี่มันก็ทำได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ประสบการณ์นี่สำคัญ ประสบการณ์คือมีผ่านงานมาพอสมควร มันก็เป็นพฤติการของ ตัวผู้บัญชาก็จะถ่ายทอดกันไปถ่ายก็เป็นรุ่น นะในโรงเรียนสืบสวนอย่างผมสอนที่โรงเรียนสืบสวน ผมก็ใช้1ประสบการณ์2ทีมเวิร์ก นักสืบยังมีก็ทำงานตำรวจแห่งชาติยังผลิตนักสืบอยู่นะ และท่านผู้บัญชาการแห่งชาติ คนใหม่เนี่ย ก็ดำริ ที่จะสร้างนักสืบใหม่อีก สร้างลง คัดโดยเฉพาะเลยเพราะเป็นงานหัวใจของงานตำรวจ งานสืบสวนกับสอบสวนเป็นหัวใจของ อาชีพตำรวจเลย หัวใจเลย เวลาคดีเกิดความคาดหวังของประชาชน ที่จะเห็นการคลี่คลายคดีให้รวดเร็ว เท่าที่จะรวดเร็วได้ เพื่อให้คนร้ายถูกจับถูกมาจับกุมมาลงโทษไม่งั้นเดี๋ยวก็เอาไปก่อเหตุ คือระบบสืบสวนสอบสวนนี่มันพัฒนากันไปเรื่อยสมัยผมเมื่อ20 ปี 30 ปีที่แล้วเนี่ย เราก็มันไม่มีทีวีวงจรปิดแบบนี้ไม่มีที่เซเว่นก็ไม่มีธนาคารก็มีถนนหนทางก็มีเราก็ต้องใช้วิธี ใช้สาย ใช้เทคนิคทางวิทยาการต่างๆผมยกตัวอย่าง ซอยตัน จะเข้าไปสังเกตไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปลอมตัวเป็นพนักงานไฟฟ้าบ้าง คนขายไอติมบ้าง สมัยนี้ไม่มีเคอรี่นะที่จะส่งเข้าไปจะส่งของเป็นพนักงานไปรษณีย์บ้าง สมัยก่อน เวลาเราตามจับผมยกตัวอย่างเนี่ยผมยกเวลา มีคดีที่ฆ่า แล้วหลบหนี เราก็ไม่รู้ว่า เขาหลบไปอยู่ที่ไหนเราก็ ดักเฝ้า การติดต่อมาที่บ้านที่เป็นของคนร้าย ว่า คนร้ายติดต่อมาบ้างไหมเช่นส่งจดหมายไหมอะไรไหมเราก็ไปประสานกับไปรษณีย์บอกว่าถ้ามีจดหมาย มาถึงบ้านนี้ ผมขอดู original ที่ประทับตราส่งมาจากไหนเท่านั้นเราก็ขอดูเราก็จะได้รู้ แคบลงไปว่ามาจากจุดไหนอันนี้คือถ้าเป็นสมัยนี้ก็ใช้โทรศัพท์ อะไรต่ออะไร แล้วแต่นะฮะใช้เทคนิคมันก็พัฒนามาเรื่อย เดี๋ยวนี้ผู้ร้ายเวลา ทำผิดแล้ว ใช้โทรศัพท์ติดต่อเราก็หาทาง คุยว่าเขาเวลาเขาคิดเงินค่าใช้โทรศัพท์แต่ละเดือนเนี่ย เขาติดต่อเบอร์ไหนเบอร์ไหนได้อันนี้พอเราพอเอาได้แต่เราไปดักฟังไม่ได้ นี่มันเป็นกฎหมาย ยกเว้นหน่วยปปส.หน่วยอะไรต่ออะไรที่เขามีสิทธิ์ที่จะขออำนาจศาลได้ ยกเว้นคดีเรียกค่าไถ่จับคนไปเรียกค่าไถ่นี้ตัวผู้เสียหายอยู่ในกำมือคนร้ายเนี่ยเราก็สามารถจะฟังได้ แต่ถ้าเป็นคดีอื่นเราก็ฟังไม่ได้ อันนี้มันก็พัฒนาไปเรื่อยการซุ่มโป่งการไปเฝ้าจุดการไปเช่าบ้านอยู่ไปเช่าหอพักเช่าอพาร์ตเมนต์เพื่อจะติดตามพฤติกรรมเราต้องใช้วิธีนี้ แต่เราไม่มีทีวีวงจรปิดที่จะ นั่งดูอยู่ที่ Operation Room ได้เลย กล้องจะส่องอยู่ตลอดเวลานี้มันคนละอย่างเลยมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการสืบสวนสมัยก่อนกับสมัยนี้มันพัฒนา ความง่ายยากมันก็ อยู่ที่เอาใจใส่ติดตามแค่ไหนคือภาษานักสืบเขาเรียกกัดไม่ปล่อย เวลามีคดีแล้วกัดไม่ปล่อย จี้ติดเลยเขาเรียกจี้ติดหูไปอย่างนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะอ้างว่าสมัยก่อนมันไม่ได้เขาก็เดี๋ยวนี้เขาต้องใช้แต่ต้องมีพื้นฐาน ต้องมีพื้นฐานของงานสืบสวน เช่นการซักถามปากคำวิธีจิตวิทยาในการซักถาม การติดตาม นะการติดตามคนร้ายในรูปแบบต่างๆเขาต้องมีความรู้ นะ วิธีหาข้อมูล นะข้อมูลท้องถิ่นอะไรต่างๆเขาต้องมีข้อมูลพื้นฐานซึ่งตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ผลิตนักสืบออกมาปีสองรุ่นรุ่นละ40 คน เป็นนักสืบโดยเฉพาะนะในระดับชั้นบัตรร้อยตรีร้อยโทร้อยเอก หรือถึงระดับสารวัตร ยังมีโรงเรียนสอนอยู่ หลักสูตรนี้จะประมาณ40 คนซึ่งตั้งมาตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้บัญชาการตอนนั้นมีระดมนักสืบ ทั้งหมดของนครบาลแล้วมานั่งออกแบบ การเรียนการสอนกันและใช้มาจนถึงเดี๋ยวนี้ ใช้มาจนถึงเดี๋ยวนี้แล้วขณะนี้ได้ทราบว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณสุวัฒน์เนี่ย กำลังจะสร้างนักสืบ สร้างนั่นใหม่กำลังระดมนักสืบผู้คร่ำหวอดในงานนักสืบเพื่อจะ อบรม งานสืบสวน นะ ทราบว่ากำลังดำเนินการอยู่ เพราะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เนี่ยเป็นนักสืบเก่า จำไว้อย่างนักสืบจะไม่พูดมาก คนเป็นนักสืบสวนพวกสืบสวนจะไม่พูดมากจะไม่พูด พวกอยู่ปิดทองหลังพระพวกอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ จะเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาหรือของนายให้นายเขาพูดไป คนทำงานจริงๆเขาจะไม่พูด และไม่อยากจะออกทีวีด้วย ออกไปมันโชว์หน้าตัวเองทำงานลำบาก ไปไหนเขาก็รู้จัก นะส่วนใหญ่นะนี่ไปถามได้เลย เขาเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการแถลงข่าวอะไรส่วนใหญ่ก็ต้องให้หัวหน้าหน่วยหรือหัวหน้าทีมเป็นคนพูดเด็กๆก็จะไม่พูดจะหลบ มันก็มีทุกยุค <laughs> ทุกยุคทุกสมัยนะผมยกตัวอย่างคนที่เขาถนัดไม่ถนัดงานสอบสวน แล้วแต่งตั้งเป็นพนักงานสอบสวน เขาไม่ถนัดงานสืบสวน แต่แล้วเอาเขาไปเป็นฝ่ายสืบสวน หรือว่า อยู่ดีๆก็ถูกย้ายไป ในหน้าที่ที่ตัวเองไม่ถนัดจะบอกว่าเป็นตำรวจต้องทำได้ทุกอย่างมันเป็นไปมันไปได้ทุกคนมันต้องมีอาชีพเป็นที่ชำนาญเฉพาะด้านของตัวเอง การแต่งตั้งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ช่วงที่ผมเป็นผู้บัญชาการ ท่านประชาเป็นทิบดีผมขอท่าน ประชาบอกผมขอแต่งตั้ง ผู้กับสืบสวน 1-9 ด้วยตัวเองท่านให้เลย แล้วงานมันก็เดินงานก็เดิน แล้วผมพอแต่งตั้งผู้กับผมก็บอกคุณไปเลือกสารวัตรได้ คนหรือสองคน คือเราสามารถพูดกันได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นที่ทำอย่างนี้เพื่อผลงานของ งานผลงานทั้งเรื่องของงานทั้งนั้น ผลงานก็จะออกมาเวลามีคดีมันก็มีที่ มีตัวหลักตัวหลักๆของแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากนะ เพราะว่าเวลาคดีสำคัญสำคัญเกิดขึ้นมาเนี่ยผู้บัญชาเป็นหนังหน้าไฟ จะต้องถูกสื่อมวลชนซักถามผู้บัญชาชั้นบนนักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีเขาจะถามความคืบหน้า ผู้บัญชาก็อึดอัดถ้างานมันค้างเติ่งจับไม่ได้ นั้น นี่คือ ตัวจักรกล ตัวจักรกลเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยผบ.คนใหม่เนี่ยเขามี ชำนาญเรื่องนี้เขาก็คงเข้าใจประเด็นนี้ นั้นสังเกตว่าระยะหลังเนี่ยคดีที่มันเกิดเนี่ย ถ้าเอานักสืบไปทำมันจะได้หมดมันไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่า นอกจากมันเป็นอุปสรรคอะไรจริงๆมันอาจจะคลี่คลายไม่ออก เพราะว่าการจะจับกุมใครอะไรใครพยานหลักฐานมันต้อง มีที่มาที่ไปสมเหตุสมผลจนศาลเนี่ยอนุมัติได้มันมาเที่ยว โมเมสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวก็ถูกฟ้องร้องได้ มันต้องมีความละเอียดอาศัยวิทยาการอาศัยอะไรต่างๆประกอบประสานเป็น จอยกัน เชื่อมโยงกันได้ งั้นคดีใหญ่ๆสังเกตมันจะต้องเชื่อมโยงกัน ไม่ใช่ไปจับมาแล้วมาหาข้อมูลมาเค้นหาไม่ใช่ เราต้องมีข้อมูลพอสมควร
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ